หก วิธีในการสร้างเส้นอัตโนมัติใน Microsoft Word เพื่อสร้างเส้นประ พิมพ์ดอกจัน 3 ครั้งแล้วกด Enter เลย เพื่อสร้างเส้นเดี่ยว พิมพ์ขีดกลาง สาม ครั้ง แล้วกด Enter เพื่อสร้างเส้นคู่ พิมพ์เท่ากับ สาม ครั้ง แล้วกด Enter เพื่อสร้างเส้นหนา พิมพ์ขีดล่าง สาม ครั้ง แล้วกด Enter เพื่อสร้างเส้น สาม เส้น พิมพ์ แฮชแท็ก สาม ครั้ง แล้วกด Enter เพื่อสร้างเส้นหยัก พิมพ์ตัวหนอน สาม ครั้ง แล้วกด Enter